พี่น้องเวียกหลายหลายมื้อนี้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ค่ะพี่น้องยังไม่ได้อาบน้ำอยู่สิเที่ยงแล้ว <laughs> นี่ไปขนไม้มากับพี่น้องเดี๋ยวเอาไม้ลงจากรถซอยกันค่ะพี่น้องมาซอยในเด้อค่ะผู้ใดว่าง
โอ๊ย ลมแรงขนาดพี่น้อง <laughs> โอ๊ย ลม ลมแรงหมวกปลิวค่ะ <laughs> อันนี้เป็นไม้ยูคากับไม้ยางนะคะพี่น้องผสมกันค่ะ เตรียมไว้ค่ะเผื่อหนาวแรงค่ะตอนปีใหม่
พี่น้องสิฮอดเที่ยงแล้วเจ๊ยังไม่ได้อาบน้ำเช้าอยู่ <laughs> เวียกหลายหลายแม่ โอ้ย อันนี้ไม้ยูคากับพี่น้องไปเอาไม้ยูคามา เสียมาไว้ดังไฟนะคะนั่งฟืนนะคะทิ้งไฟนี่แหละค่ะพี่น้อง จะเที่ยงแล้ว ส่งแม่ไปเพศละค่ะเมื่อกี้เดี๋ยวค่อยแถบถ่ายพ่อไปหับ พ่อกินข้าวอยู่ เที่ยงแล้วยังไม่ได้อาบน้ำเลย
เวียกหลายหลายมื้อนี้ก็ได้ตั้งแต่เช้าๆพู้นน่ะ <laughs> โอ๊ย เฮ็ดเตลิดเตะเลอเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปเรื่อยเรื่อยพี่น้อง เลยยังบ่ได้อาบน้ำค่ะเบิ่งดู <laughs> นี่แหละเนาะพี่น้องวิถีชีวิตบ้านนอกเรานะคะ ไม้ก็หาง่ายค่ะพี่น้อง ไปหาในป่า ป่ายาง ป่ายูคาจั่งซี้ค่ะ มาเก็บไว้ เพียงแต่ว่าเราหมั่นบ่แค่นั้นแหละ <laughs> ขนไว้หลายหลายค่ะ เตรียมพร้อมเวลาหน้าหนาวเราสิบ่ได้ยากค่ะ บางเทื่อเวลาหนาวนี่แข็งมือแข็งหยังบ่อยากหาเดะค่ะบัดทีนี้ ขี้คร้านแล้วเดะค่ะ <laughs> อ้าว ไม้ไปติดในล้อเฉยค่ะพี่น้อง <laughs>
เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง เย้ เรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่เดี๋ยวรถสิบล้อไปเข้าอู่ค่ะพี่น้อง <laughs> สิได้ไปอาบน้ำค่ะ บ๊ายบาย